ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง FC เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่45เนาะค่ะหรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีจะฟันธงตัวใดฝาก พี่น้อง FC เนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการ
เฮงเจริญพร
ค่ะ
มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะก็เป็นแค่แนวทาง
ค่ะปู่ ค่ะ
มีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งนี่เลขกำลังวัน เลขกำลังวันนี่ไป สำหรับFC ที่บ่เคย หรือว่าฝันบ่เคยได้ตัวเลขตีตัวเลขบ่เป็นบ่ต้องไปตีบ่ต้องไปฝันยาก
ค่ะ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
อืม
งวดที่แล้ววันศุกร์นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
ออก10ข้างบนออก618เห็นว่าท่าน
อืม
วันนี้วันเสาร์ขึ้น15ค่ำวันพระใหญ่เสาร์เดือนหาก็มีแค่นี้พิจารณาเอาแคปไว้เป็นแนวทางได้
อืม อืม ค่ะอาจารย์
เอาไปเฮ็ด2ตัวบน2ตัวล่าง บ่ค่อยพลาด
อืม
ตลอดปีเขาดีตลอดปีตลอดชีพเลยนี่
อืม
3ตัวเขาอีกตั้งหาก
อืม
อันนี้3ตัวโต๊ดก็คัดมาจากเลขกำลังวัน
อืม
3ตัวโต๊ด ที่ขีดเส้นแดงๆนี่คือเต็งโต๊ดเด้อเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนี่ยพี่น้อง ที่เพียงแต่ว่าเป็นตัวเด่นตัวอาจารย์ชอบซื้อๆผู้ใดชอบในชุดใดก็เอาเป็น3ตัวโต๊ดเนาะ
ค่ะ
ใน3ตัวโต๊ด ส่วนเลขที่คลิปแรกๆลงไปกันในสูตรพิชิตความรวยที่ว่าออก18บนล่างนี่สูตรบนล่างนี่28เม็ดเดียว92ดับ91ดับ
อืม
ก็ได้28เม็ดเดียว บนนี้อาจจะวิ่ง9บน9ล่างส้นหลายสูตร
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักสุดได้ก็พิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ซ่อง 60,000มันให้มา7กับ8งวดที่แล้วให้1กับ7ก็ออก10อยู่นี่เพิ่นให้79ก็ดับอยู่นี่งวดนี้เพิ่นให้85ก็ติดตัวดับอาจารย์แต่ว่าเลขไม่มีเลขดับเด้อเลขกองสลากอาจารย์ทำมาเป็นแนวทางของอาจารย์เฉยๆ
อืม ค่ะเดี๋ยวอาจารย์บอก FC กันค่ะนี่ได้อพี่น้องป้องปายค่ะนี่ผู้ใดอยากได้เบอร์โทรอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นก็ ลงให้ทุกคลิปนะคะนี่ค่ะเบอร์โทรค่ะ ชัดเจนเลยเด้อค่ะเบอร์โทรอาจารย์ค่ะ
ก็มี
ค่ะ อืม
ที่จับคู่ให้ก็คือ71กับ28 28นี่ก็ส้นเป็นเลขร่องก็เป็นเลขส้นเริ่มแรกๆเนาะ
อืม
ก็71ก็อยู่ในเลขซ่อง60,000เพิ่นอ่ะ
ค่ะ
แนวทางของอาจารย์เมื่อนี้ก็เมาแขนกันรถ เอา โค้งสุดท้ายแขนรถนี่
อื
บน ล่างเขียนเลย นี่ชุดเต็ม ชุดเต็มบนล่าง FC ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมันก็ค่อนข้างที่หายากเนาะ
ค่ะ
คันบ่มี2ตัวนี้ ข้างบนก็สิมี4ตัวให้เลือก
อืม
59 79 25 28 ตรงๆนะพี่น้องอันนี้ตรงๆบน
ค่ะ อืม
วิ่ง92นี่ชุดเต็ม
อืม
ล่างวิ่ง5กับ9ชุดเต็มมี59 79 52 51 71ชนบ่มีแต่28ข้างล่างนี่มัน28ไปส้นบนชุดเต็มแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาบานนี้แขนโค้งสุดท้าย คัดเลขมาเรียบร้อย
ค่ะ
ในสูตรนี้สิมีเลขลับดับฟันหวานถล่มเจ้ามืออยู่2ชุดคือมี79กับ59เพิ่นให้มาเก้าบนเก้าล่าง เลขลับ
คอนเทนต์
ดับฝันหวานเจ้ามือ
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่9อาจารย์เพิ่นให้นำมาเสนอ ก็เพิ่นให้เด่นมาแค่หาเก้ากับ79ไม่ต้องกลับ
ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรยังก่อนอาจารย์
แต่ว่าบ่ท่านได้ให้สูตร
อืม
บ่ท่านได้แจกสูตรเพราะว่าอาจารย์เอาไว้อยู่กับบ่ท่านมั่นใจเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นแค่แนวทางยังไม่มั่นใจว่าจะเดินต่อเนื่องไปได้สักกี่งวด
อืม ค่ะ
วันนี้เป็นงวดที่9ได้79บน
อืม
หาเก้าล่างคือเก้าบนเก้าล่างไปเพิ่นให้
ค่ะอืม
แต่สูตรเด่นของอาจารย์เนี่ย สูตรเด่นของอาจารย์เลขมันเดินจังซี่งวดก่อนน้น0บน0ล่างงวดเมื่อกี้ก็1บน1ล่าง งวดนี้ถ้าเก้าบนเก้าล่างก็มีสิทธิ์เป็นไปได้279 579ข้างล่างหาเก้า คันหาบนหาล่างก็เป็นไปได้ข้างบน9 2 5ข้างล่าง52หรือ59เนาะหาบนหาล่าง ถ้า2บน2ล่างเป็นไปได้ในชุดนี้2บน2ล่างเป็นไปได้ในชุดนี้คือ28แล้วก็52แม่นบ่ถ้า2บน2ล่าง
อืม
แม่นบ่
ค่ะ
ถ้าหาบนหาล่างก็อยู่ในนี่ หาบนหาล่างก็2 5 หา9 9บน9ล่างก็หา9 7 9เพราะฉะนั้นเลขก็สิเด่น ชุดเด่นๆอยู่แค่นี้เม็ดเดียวหา
อืม
9ล่องหา2 กับหา1เดี๋ยวถ้าผู้ใดสิมักชนหลายสูตรอยู่คือกันแต่ว่าเลขเด่นที่หา9กับหา2ข้างบน2เม็ดแขนคือ2หากับ7
ค่ะ
9อันนี้คือตัวตรง
ค่ะ
ชุดโต๊ดก็ได้กันเบิดแล้วเนาะชุดโต๊ดก็มันก็อยู่ในชุดโต๊ด
ค่ะ
ชุดโต๊ดนี่เดินต่อเนื่องยังบ่ทันผาดนี่ก็ แยกออกมาจากชุดโต๊ดนั่นแหละอ่ะแคปเอาเด้อก็มีอาจารย์ก็มีแนวทางมาฝาก กันแค่นี้ให้ร่ำรวยใส่ปีใหม่น้ำกัน ให้ร่ำรวยกันทุกคน เพราะว่า ค่อนข้างที่เล่าร้อนสงกรานต์เนาะทางอีสานเฮากะ เป็นที่ แห้งแล้งมาแต่ใดมาเจออากาศก็รักษาสุขภาพกันแน่ ส่วนคนอยู่ ใส่ไปเที่ยวมาใส่ก็รักษาความปลอดภัยเจ้าของเนาะ
ค่ะอาจารย์
มีสติในการ
อืม
เดินทางไปยวดย่านพาหนะแล้วก็ อยู่ใส่ก็ใส่แมสกัน โรคภัยไข้เจ็บก็ติดกันง่ายเนาะ
ค่ะอาจารย์
ก็เป็นธรรมดาเฮามานั่งเบิ่งเลขนี่แหละเสียเวลา10 นาทีอายุเฮาก็ยืนขึ้นไปอีก
ค่ะ
บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังผิดเนาะก็มีความสุขนำตัวเลขอ่ะ
เออ แม่น ค่ะ
ก็เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลก็มีตามนี้ล่ะก็มีตามนี้
ค่ะ
ชื่นชอบเด้อสำหรับคนที่ชอบเท่านั้นคนที่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะเอาเป็นแค่เลขแนวทาง ก็เป็นเลขแนวทางเด่นๆของ อาจารย์นำมาฝากทุกคนให้ร่ำรวยใส่ปีใหม่
ค่ะ เพื่อโชค
ปีใหม่ไทย
นะแม่นอาจารย์
<laughs>
อืม
มะม่วงกำลังสุกแมงมีกะไร
ค่ะ ค่ะ
ภาษาไทยเขาเจ้าสิฮู้บ่นี่แมงมีเขาเรียกแมงวีบ่
<laughs> ภาษาไทยของวังไหนเนาะอาจารย์
ภาษาไทยเขาเรียกแมงวีบ่
แมงวี
แมงแมลงวีบ่มันมีแมลงบ่วนี่
ค่ะ
ภาษาไทยเขาอาจจะเรียกแมงวี
แมงวี
ภาษาอีสานเขาเรียกแมงมี
ค่ะ
มันก็เป็นคนละภาษาเนาะ มะม่วงกำลังสุกเด้เป็นธรรมดา
อืม
อาจารย์ก็โอ้ยถ้าออก59กับ79 25นี่นะลอตเตอรี่อาจารย์นี่300กว่าใบเลย
อืม โอ
ร่ว้มกันแน่แต่ว่าหาเก้านี่หลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
95ก็ส่วนหนึ่ง79นี่ก็30-40ใบ
อืม
2552นี่ปลาก็200ใบ
อืม
28 82อีก20ใบก็ได้เล่า300กว่าใบได้
อืม
ลอตเตอรี่อาจารย์
แต่ว่าตัวมักสุดๆนี่ก็สิเป็น79กับ59บ่
59 อาจารย์มาเน้นหาลอตเตอรี่
59 อืม
ล่าสุด 3-4 มือนี่หา59กับ79แต่ว่า 79นี่เป็นบนเอาหน่อย
อืม อืม
เพราะว่าเป็นเลขบนแต่ว่า59นี่เป็นเลขล่างอาจารย์หาจนว่าได้ประมาณ
อืม
40-50 ใบนี่ล่ะ
อืม
เพราะว่ามาคัดใส่แล้วคือหา2เจ้าของนี่ก็หลายอยู่แล้วนะก็มักแค่2หางนี่เนาะ
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นบน
ค่ะ
รุ่นยากอยู่มัน6โตหุ่น
ค่ะ
เฮาซื้อข้างล่างนี่2โตเฮาก็มีความหวัง
ค่ะ
อาจารย์ก็บ่แม่นว่าโอ้ยให้เลขมาหลายตัว อาจารย์ซื้อสักตัวบ่น่ะปาดโทรมาเบิ่งเด้ออยู่ในกระเป๋านี่เต็มอัญญะบ่ต้องห่วงลอตเตอรี่ล้วนๆแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นจ้ะ
เห็นกันสูงวัดเนาะ
ค่ะอาจารย์อัน
แต่ว่าก็เป็นแต่ว่าก็บ่เป็นแต่เลียนแบบเพราะว่า
ค่ะ
อาจารย์ก็เป็นนักแสวงโชคได้มาอาจารย์ก็สร้างวัดว่าอารามเนาะ
ค่ะแม่นอาจารย์เพื่อบุญมีเนาะอาจารย์เนาะเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งมันตุ่มมาได้สั่ง่ล้านถ้ำ
อาจารย์ก็ เพื่อ แม นได้สร้างไหนสิลงท่านไหนสิโบสถ์ไหนสิถนนเขาออก
วัดสั่งว่า ค่ะ
กุฏิพระสงฆ์ก็โอ้ยมันก็คือว่า
ค่ะอันนี้เป็นสูตรยังกับอาจารย์สูตรพี่คิดยังกับเจ้ามือให้อาจารย์อาจารย์ว่าบังหัน
ช่วงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสูตรเลขลับดับฝันเจ้ามือ
เออสูตรเลขลับดับฝันเจ้ามือ เนี่ยละอันสูตรมักเนี่ย
<laughs> สูตร เลขลับถล่มเจ้ามือก็ว่าได้
เออเลขลับถล่มเจ้ามือ
เลขลับถล่มเจ้ามือ
ค่ะอืม
เลขลับดับฝันหวานเจ้ามือ
ค่ะอืม
ก็เป็นธรรมดาในแนวทาง
ค่ะอาจารย์
กับเพิ่นให้มาที่หนึ่งดอกของเจ้าของกา มีแค่52ของเจ้าของก็ได้แต่ว่าสูตรก็มาส้นหาเก้าเป็นบางสูตรอยู่แต่ว่าเป็นบน
ค่ะ
ของอาจารย์นี่เป็นเนี่ย259บน
อืม
แต่ว่าวันนี้ของเพิ่นบันไห้มาล้างมันก็เลยกลายเป็นว่าซื้อหาเก้านี่
อืม
ลุ้นบนรับล่างเนี่ย
อืม
แม่นว่าสั่น
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่บนนี่
เออ
ลุ้นบนรับเงินล่างเนี่ยรับเงินโชคลาภ
ค่ะถ้าบ่มารางวัลที่หนึ่งจังได๋เขาก็สองตัวท้ายคือเก่า
ก็คือจังเมื่อกี้นี่สูตร18เนาะบนล่างแม่นบ่อาจารย์ก็ซื้อล่างรุ่นบน
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่สั่น
อืม
อันนี้ก็ซื้อบนลุ้นล่าง
ค่ะ
เนี่ยเพราะว่ามันตัวเดียวกันคือสูตรอาจารย์เองหาเก้าอาจารย์เลยเอาหลาย
ค่ะ
แต่ว่ามันมาชนของเพิ่นนำนี่ล่ะก็เลยเกิดความมั่นใจแต่ว่าตอนนี้บ่มีแล้วไปไสก็บ่มีแล้ว
อืมตัวหาเก้าเน้นบ่จัน
หาเก้าเก้าหาบ่มีได้ไปหาที่หามือบ่ได้
อืม ค่ะ
ได้มือ ได้วาง4มือก่อน
อืม
ได้30ใบ
ค่ะ
30กว่าใบ
อืม
เป็นเลขชุดดอกเลขชุด 4ใบแต่ว่าค่อนข้างก็ที่ราคาสูงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ธรรมดา
ค่ะ เอา
วันนี้คันว่านั่นก็สิงดลงมา
ค่ะ
งดลงมา
อืม
เอาลงมาเอางวดละใบ2ใบตามใจชอบท่านละ
ค่ะมันก็สิบ่ปังอยู่บ่เนาะอาจารย์เนาะปีใหม่ไทยแล้วหาได้เฮ็ดร้านทำ
คันออกได้ดั้งใจนี่นะหาเก้านี่ไว้ได้แล้วก็มีทุนแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บ่นี่เว้าสู่กันฟังว่าอาจารย์ซื้อเองบ่แม่นว่าเอาเลขมาโกหกมาพูดปดมดเท็จมาตัวญาณโยมบ่แม่นอาจารย์ซื้อเองทั้งหมดที่เลขทุกตัวนี่อาจารย์ซื้อเองเบิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้ามักก็คือซื้อเนาะอาจารย์เนาะถ้าบ่มักก็คือผ่านค่ะแม่น
เป็นลอตเตอรี่เด้ เพราะว่า FC เพิ่นจะได้มั่นใจเพราะของอาจารย์ซื้อตลอดเนาะก็เห็นกันอยู่เนาะ
ค่ะค่ะ
ซื้อตลอดบ่เค
ค่ะ
ยว่าเอามานั่นกันดอก
อืม ค่ะ
แล้วแต่ความมั่นใจของ FC
ค่ะ
ไหมขัดฟันหรือแปรงสีฟัน
ก็
ค่ะ
อันไหนเก็บผลได้เยอะกว่ากัน
พิจารณาเอา
ไปดู
ค่ะ
เพื่อนๆว่า
ตามความชอบ
ค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะค่ะอาจารย์ก็ให้ได้พักผ่อนอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เป็นมื้อสงกรานต์ค่ะ
พิจารณาเอาตามความชอบ สงกรานต์เพิ่นมา
ญาติโยมก็มาหลาย
สกุลนะ
ค่ะ
ก็ธรรมดาเพิ่นละก็ไปมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เงียบแน่เพราะว่าเพิ่นเดินทางมันก็ค่อนข้างลำบากเนาะ
ค่ะ
เรื่องน้ำมันก็แพง
ค่ะ
แม่นอาจารย์เดี๋ยวนี้ไผว่าประหยัดเอาแต่ค่าน้ำมันเนี่ยอาจารย์ไปไสมาไสน่ะ
เดี๋ยวนี้ ซุ่มเขาเจ้าไอ้ว่าโควิดเนี่ยเขาเจ้าพันบ่รักษาเจ้าของเนาะเขาเจ้าไปเบิดทั่วทีตัวแดน
อืม
มันก็เลยยาก
ค่ะ
ค่ะ
ให้ระวังสุขภาพร่างกายเจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ
ระบาดหลายจ้ะเนี่ย
ค่ะ
เป็นกันหลายค่ะ
เอาวันนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
ธรรมดา เอาขอให้รวยๆเด้อให้รวยๆเฮง
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
ค่ะสาธุสาธุ
พิจารณาเอา
สาธุสาธุค่ะ
ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะฟันธงบนล่างเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้อง FC ปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องโชคโชคมันๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ